TF2 ชั่วโมงประวัติศาสตร์ ทหารรับจ้างรุ่นที่ศูนย์ Scout Team Red อ้างอิงโดย Billy the Kid Billy the Kid หรือชื่อเฮนรี่แมคคาร์ตี้เป็นมือปืนคาวบอยที่โด่งดังไปทั่วอเมริกาในช่วงคริสตศักราชที่ สิบเก้า หรือยุคคาวบอยตะวันแดงนั่นเอง อ้างอิงจากเหตุการณ์อาชญากรรมที่ก่อไว้นับครั้งไม่ถ้วน อย่างเช่นสงครามลินคอล์นเคาน์ตี้และอื่นๆ บิลลี่เขามีความสามารถเรื่องการยิงปืนที่แม่นยำและรวดเร็ว รวมถึงการเคลื่อนไหวที่ว่องไวพอตัว เหมือนว่าเขาจะถูกจ้างมาเพื่อแย่งชิงสมบัติตระกูลแมนโคโดยเรดมอนด์นั่นเอง TF2 ชั่วโมงประวัติศาสตร์ ทหารรับจ้างรุ่นที่ศูนย์ Soldier Team Red อ้างอิงโดยสโตนวอลแจ็กสัน สโตนวอลแจ็กสันเป็นนายพลและนายทหารฝ่ายสมาพันธ์รัฐ และยังถูกนักประวัติศาสตร์ในทางการทหารยกย่องเขา เป็นหนึ่งในผู้บัญชาการยุทธวิธีที่มีพรสวรรค์ที่สุดในประวัติศาสตร์ของอเมริกาเลยทีเดียว แจ็คสันถือว่าเป็นคนที่เก่งมากในกรมทหารในเรื่องการรบ การวางแผน และรวมไปถึงการจัดกองกำลังสู้ในสงครามกลางเมืองอเมริกา เกือบทั้งหมดในพื้นที่ตะวันออกของสงคราม ความสามารถทางการรบนี้ถือว่าสำคัญมาก จนเรดมอนด์ต้องจ้างมาร่วมสงครามแย่งชิงสมบัติตระกูลแมนโคนั่นเอง TF2 ชั่วโมงประวัติศาสตร์ ทหารรับจ้างรุ่นที่ศูนย์ Pyro Team Red อ้างอิงโดยอับราฮัมลินคอล์น อับราฮัมลินคอล์นเป็นทนายความและรัฐบุรุษชาวอเมริกันผู้ซึ่งดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีคนที่ สิบหก แห่งอเมริกา ลินคอล์นคือคนที่ประกาศอิสรภาพให้กับทาสในสมัยปี หนึ่งแปดหกสาม ซึ่งเป็นช่วงที่เกิดสงครามกลางเมืองอเมริกาพอดีเลย แล้วก็ตามนั้นเอง เขาเป็นคนเดียวเลยที่ผมไม่รู้ข้อมูลอะไรเลย ว่าทำไมประธานาธิบดีของอเมริกาถึงถูกจ้างมาให้เป็นทหารปืนไฟให้กับเรดมอนด์ในสงครามแย่งชิงสมบัติตระกูลแมนโคนั่นเอง TF2 ชั่วโมงประวัติศาสตร์ ทหารรับจ้างรุ่นที่ศูนย์ Demoman Team Blue อ้างอิงโดยอัลเฟรดโนเบล อัลเฟรดโนเบลเป็นนักเคมีชาวสวีเดน วิศวกร นักประดิษฐ์ ผู้ผลิตอาวุธ รวมถึงยังเป็นคนที่เริ่มสร้างรางวัลโนเบลอีกด้วย แต่จี๊ดที่สุดนั่นก็คือในปี สองสี่หนึ่งศูนย์ อัลเฟรดโนเบลเขาคือคนที่คิดค้นดินระเบิดไดนาไมต์รุ่นแรกนั่นเอง เพราะความสามารถนี้เลยได้แลกเปลี่ยนซื้อขายอาวุธ และเป็นทหารขว้างระเบิดในสงครามแย่งชิงสมบัติตระกูลแมนโคให้กับบรูทัสนั่นเอง TF2 ชั่วโมงประวัติศาสตร์ ทหารรับจ้างรุ่นที่ศูนย์ Heavy Team Red อ้างอิงโดยจอห์นเฮนรี่ จอห์นเฮนรี่เป็นตำนานผู้ที่แข่งขันกับเครื่องเจาะหินพลังไอน้ำในฐานะผู้ที่ทำงานตอกสว่านเหล็กลงในหินเพื่อสร้างอุโมงค์รถไฟ อ้างอิงจากการ์ตูนดิสนีย์ในปี สองพัน ในชื่อเรื่องจอห์นเฮนรี่นั่นเอง จอห์นเฮนรี่เป็นชายผิวสีที่มีร่างกายใหญ่โตแข็งแรงอึกถึกทน และมีพละกำลังทางกายภาพสูง ไม่แปลกใจที่เขาจะชนะเครื่องจักรไอน้ำได้เลย ด้วยความสามารถนี้เขาเลยเข้าตาเรดมอนด์แล้วจากนั้นเขาก็ถูกจ้างมาเพื่อให้มาต่อสู้สงครามแย่งชิงสมบัติตระกูลแมนโคนั่นเอง TF2 ชั่วโมงประวัติศาสตร์ ทหารรับจ้างรุ่นที่ศูนย์ Engineer Team Blue อ้างอิงโดยนิโคลัสเทสลา นิโคลัสเทสลาเป็นชาวเซอร์เบียครึ่งอเมริกัน และเป็นผู้ค้นพบไฟฟ้ากระแสสลับ และเป็นวิศวกร เครื่องกลและไฟฟ้า และยังเป็นพ่อทุกสถาบันของช่างไฟฟ้าทุกคนด้วย เทสลาถือว่าเป็นคนที่ฉลาดมาก เรื่องการคิดค้นของใช้ที่ใช้ในปัจจุบัน อย่างเช่น แหล่งจ่ายพลังงานไฟฟ้า วิธีการสื่อสารแบบไร้สาย และก็ยังเป็นคนที่ประดิษฐ์หลอดไฟแบบใช้ก๊าซให้แสงสว่าง หรือเราเรียกสั้นๆว่าหลอดฟลูออเรสเซนต์นั่นเอง ความฉลาดด้านทางเครื่องกลและไฟฟ้า เทคโนโลยีต่างๆ จนทำให้บรูทัสต้องจ้างมาร่วมสงคราม แย่งชิงสมบัติตระกูลแมนโคนั่นเอง TF2 ชั่วโมงประวัติศาสตร์ ทหารรับจ้างรุ่นที่ศูนย์ Medic Team Blue อ้างอิงโดยซีมูดฟอร์ด ซีมูดฟอร์ดเป็นประสาทแพทย์ชาวออสเตรีย เป็นที่รู้จักในฐานะบิดาแห่งจิตวิเคราะห์ ตัวเขาตั้งสมมติฐานการมีอยู่ของลิบิโด และเสนอว่าทฤษฎีฝันช่วยรักษาการนอนหลับ และยังเป็นนักเขียนบทความโดยใช้จิตวิเคราะห์ตีหลักความ และวิจารณ์วัฒนธรรม ด้วยทักษะการแพทย์แบบจิตวิเคราะห์และรักษาร่างกายทำให้เขาเป็นหมอคนเดียวที่ถูกจ้างโดยบรูทัสในสงครามแย่งชิงสมบัติตระกูลแมนโคนั่นเอง TF2 ชั่วโมงประวัติศาสตร์ ทหารรับจ้างรุ่นที่ศูนย์ Sniper Team Red อ้างอิงโดยเดวิดโคเกอร์ เดวิดโคเกอร์เขาเป็นนักการเมือง และยังเป็นเจ้าหน้าที่กองกำลังอาสาสมัครเจ้าหน้าที่ชายแดนชาวอเมริกัน มีฉายาว่าราชาแห่งชายแดนป่าเถื่อน เดวิดถือว่าเป็นคนหนึ่งที่มีอาชีพหลากหลาย แต่ผมจะหยิบยกมาช่วงที่เขาเป็นกองกำลังอาสาสมัครของรัฐเทนเนสซีนั่นเอง เขามีบทบาทเรื่องการปฏิวัติในเท็กซัสและอื่นๆมาก เดวิดเป็นทั้งนายพรานหาอาหารในป่า รวมไปถึงยังมี skill การใช้ปืนที่แม่นยำสุดๆไปเลย ด้วยความแม่นปืนเป็นเลิศเขาก็เลยสมัครเป็นทหารรับจ้างในสงครามแย่งชิงสมบัติตระกูลแมนโค โดยอยู่ฝ่ายเรดมอนด์นั่นเอง TF2 ชั่วโมงประวัติศาสตร์ ทหารรับจ้างรุ่นที่ศูนย์ Spy Team Blue อ้างอิงโดยดรฟูแมนจู ดรฟูแมนจู เป็นตัวละครเดียวที่ไม่ได้อ้างอิงจากคนจริงๆ และยังเป็นคนแรกที่มาจากเอเชียด้วย เขาปรากฏตัวในนวนิยายของแซคโลเมอร์ ปรากฏตัวครั้งแรกในเรื่องสั้นของเขาชื่อว่าซานยาคิส ในปี หนึ่งเก้าหนึ่งสอง ดรฟูแมนจู มีลักษณะเด่นในการใช้เทคนิคลึกลับ อย่างเช่นการใช้สารเคมีอันตราย สัตว์มีพิษ รวมไปถึงเชื้อโรคและแบคทีเรีย เพื่อลอบสังหารเป้าหมายอย่างทรมานและแนบเนียน ด้วยความสามารถเรื่องการลอบเร้นและสังหารเหยื่ออย่างเงียบ เลยได้ถูกว่าจ้างให้มาแย่งชิงสมบัติตระกูลแมนโคโดยบรูทัสนั่นเอง